สวัสดีครับพบกับเราในช่องพลายทองคำนะครับ วันนี้เราจะเอาพวกพลายทองคำไป ถูต้นไม้นะครับเพราะว่าวันนี้เรามีงาน งานช่วยไม่ใช่งานจ้างครับไปช่วย ต้อนรับทางนายอำเภอยิ้มออกมาเยี่ยมหมู่บ้านนะครับ ท่านผู้ใหญ่เมาก็เลยบอกให้เอาช้างไปต้อนรับ นี่เราก็จะไปกันครับ ก่อนจะไปเราก็ต้องไปอาบน้ำทำความสะอาดช้างให้สวยงามก่อนครับเราไปถูต้นไม้ ขัดเกลาให้ก่อนนะครับ อื่นเราก็จะไปถอดสนับงาก่อนนะครับ วันนี้เราปล่อยไว้นะครับเราจะสาดน้ำให้ก่อนนะครับ ไป เบน เบนเบน เอา เอาเบน เบน เบนเบน เอาเอง เดี๋ยวนะ เสร็จแล้วนะครับทีนี้เราจะไปถูต้น นี้เราจะไป ถูต้นไม้ก่อนครับ ฮอบอ่ะ เก็บ นี่ เป็นน้ำที่เราจะไปสาดใส่เฮ้ย หอบไหมหอบ เก็บ ลีลาครับทองคำลีลาครับ เดี๋ยวอดนะครับ เฮ้ย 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 ครับ ไป วิ่งเร็วไปแล้วครับ ไปไม่รอเราเลยครับ ไปที่ประจำของเขานะครับ เร็วเร็วเร็วไปเลยครับ เราเข็นน้ำตามหลังเข้าไปครับ เอาไปสาดใส่เวลาเขาถูต้นไม้นะครับเฮ้ย นี่แม่น้อยหนาครับ แม่ของพลอยทองครับที่ประจำของเขา ไป ต้นไม้รออยู่นี่เลยครับ คันคันคัน ถูถูครับ นี่เราก็มาถึงที่ จุดหมายของเราแล้วครับ ทำก็ถูแล้ว นี่เราจะสาดน้ำใส่นะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรครับ กับอาการคันของพลายทองคำ ในวันนี้ เฮ้ย ให้ทำอะไรนะฮะ ดูไป ทั้งถูทั้งห่วงกินนะครับนี่ กินด้วยถูด้วยครับเบน เบน ดูครับ การคันก็จะประมาณนี้นะครับ ทำไมเราถึงมาถูต้นนี้ครับต้นที่เราเคยถูมีน้ำเพราะว่ามัน ถูประจำแล้วทีนี้ มันไม่ค่อยสางไม่ค่อยนี่เขาไม่ค่อยอยากถูครับ ดูไอ้เจ้าหลงครับไปคุมงานถึงที่เลยครับนี่ ขยับตัวไม่ได้หลงต้องคุมครับ ก็ทั้งถูทั้งกินด้วยครับห่วงกินด้วย คันด้วยครับ ตอนนี้เราก็ถูต้นไม้ เสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับจะพากลับบ้านแล้วมา มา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  พากลับบ้านแล้วครับ มามา เริ่มเห็นไหม เดินตามแล้วครับ ไปสั่งเรื่องมา เฮ้ มาอย่าไปกินหญ้าแม่ พลอยทองของของพลอยทองแล้ว มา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  ตอนนี้เราก็อาบน้ำให้เสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเอาขึ้นรถครับเดี๋ยวเรา จะไปเตรียมหญ้าใส่รถไว้ให้ก่อนครับก่อนจะเอาขึ้นรถ ได้มีอะไรกินไปกลางทางนะครับ ตัวดำ เงาแวบเลยครับนี่ ดูครับ กินกินหญ้าอย่างสบายใจ มีความสุขมากนะครับ เดี๋ยวเราไปเตรียม เอาหญ้าขึ้นรถใส่รถเตรียมของขึ้นรถ ชุดไม่ว่าจะเป็นชุดเป็นอะไรนะครับ สับเรียบร้อยแล้วก็อาบน้ำแต่งตัวไปเลยครับ ดำเลี่ยมเงาครับเลยครับอ้วนตุ๊บเลย นี่ครับ อันนี้ก็เสร็จสับเรียบร้อยแล้วครับเตรียมตัวเอาปลาขึ้นรถแล้วครับ เอา ไป ตัวก่อนไม่ดิเราไม่ทำเบี้ยบาแล้ว ไม่ อันนั้นมันพอจะตีลงมานะ เออ ในเดือดเจียงอยู่ในอีเห็นไหม มา เออ ไปแล้วครับ ปล่อยโซ่ออกให้ไปขึ้นรถวิ่งไปเลยครับ ดูว่าจะวิ่งไปไหนเข้าป่าหรือจะไปขึ้นรถครับ ปึ๊บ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  ปึ๊บ ปึ๊บเราเดินไม่ทันแล้วครับ โอ้โห ต้องบอกครับขึ้นเรียบร้อย นู่น นี้เราจะไปรับนายอำเภอนะครับ อำเภอยิ้มมาที่วัดป่าหนองพยอมของเรานะครับ ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับกับช่องของเราช่องพลายทองคำ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ก่อนจากกันขอให้ทุกท่านทุกคนจงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนาทุกประการนะครับ รักทองคำน้อยๆแต่ขอให้รักนานฝากทองคำไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับ สวัสดีครับ